พรีเซนเตอร์ยืนกลางแดดเลย <laughs> นี่ โอ้ยเบียดพี่เบียดพี่ อย่านะหนู หนูอย่านะหนู <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยเตื้อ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  อย่าเด้ออย่าเด้อบ่ อย่าเด้อพี่เสียอย่าเด้อ ดูคุณพ่อกันนะคะทุกคน โอ้นู่นค่ะคุณพ่อ กินหญ้าด้านข้างแล้วก็ลงอาบน้ำนะคะทุกคน ถ้าเขาร้อนเขาก็จะนอนแช่น้ำตรงนี้เนาะ โอ้มีเอาหญ้าล้างน้ำด้วย นู่นค่ะ คุณพ่อของเราชิวๆอยู่ด้านฝั่งด้านนู้นนะคะ นั่น โอ้โห คุณพ่อสะอาดจังเลยเอาหญ้ามาล้างน้ำด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ สบายเลยเนาะพ่อจ๋าเนาะมีน้ำกินน้ำอาบน้ำเล่นอยู่นี่เลย โอ้โห ถูกใจพ่อจ๋าเลย นะคะเดี๋ยวเรามาดูเด็กๆของเรากันบ้างค่ะ
ไม่เห็นน้ำนะพาลง วางขาหลังเลยสูงเลย
<laughs> ระวังขาหลังนะสูงด้วยพี่เสีย
แล้ว เพื่อตัวแล้ว
เธอ เธอไม่กินหญ้าใช่ไหมเธอนี่มัวแต่เล่นกับคนนี่ฮะ เธอมานอนกลิ้งกับน้ำนี่มา
น้ำลึกนี่น้ำนี่นะ มานี่มานี่มานี่ เออเอาลง เอาลงแล้ว น้ำร้อนไหมครับ
เน่เน่เน่ ไอ้ ขาหลังนะระวังขาหลัง เออเออ เป็นไงสบายไหมเตื้อ เออเออ ยืนให้เขาสาดน้ำให้ซื่อๆเลยเนาะ ยืนเฉยเลย มาแล้วมาแล้ว หาเรื่องด้วยนะ อืม
มาแล้วไปไป
แม่เล่นน้ำแล้วนุ่น เอาเขาจะนั่งหรือเปล่าลูก จะเล่นทรายเปล่า
แม่เล่นน้ำแล้วป้าป้า ป้าป้าป้า
เอ้ยเอ้ยดิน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  อืม
คุณลิ้นนะ มีปะแปะ ไม่ว่าเป็น
ฝนลินที่ไหน ฝนไม่ตกดอก แดดเปรี้ยงป้าง บรรยากาศนะคะบรรยากาศ ตอนนี้ ดูแม่วาดเริ่มแล้วนะคะตอนนี้ พี่ๆบอกเจวาดพาลูกลงน้ำนะคะลงน้ำฝั่งนู้น เออ เออสายหมอบมาแล้วค่ะทุกคน
หมอลงมา
เฮ้ย เออโอ้กลิ้งกลิ้งกลิ้ง อุ้ยเราไม่ได้เอาลูกบอลมาให้เนาะ แม่ลืมเอาลูกบอลมาให้หนูเล่นอยู่นี่ ไปแล้วค่ะ
ไปฝั่งนู้นดิ
รู้ด้วย รู้ด้วยว่าควรจะกวนใครดีนะนะ
มาช้างป่า
ไปเล่นน้ำเลย
เออหนังแม่เล่น
แม่เล่นแล้วนั่นดูเจวาด สบายเลยนะเจวาด
ดูตัวตึงข้างบน
อ่าฮะ อ๋อตัวตึงอยู่ข้างบนนู่นค่ะตัวตึง พี่เสียบอกว่าตัวตึงอยู่ข้างบน เขาให้ตัวตึงอยู่ข้างบนนะคะทุกคน ยังสงสัย เฮ้ย ยังงงงอยู่ใช่ไหม
อ้าวเฮ้ย เป็นหมวกเฉย
เห็นหมวก <laughs> เจวาดตกใจหมวกเหรอลูก เจวาดบอก อีหยังฟ้าฟ้าเนาะบ่ เจวาดยืนมองเลยนะ
มาลงน้ำน้ำกันเถอะ อ้าว
อ้าว
ปะแป้งอย่างเดียวเลย
อืมปะแป้งอย่างเดียวเลย แม่ไม่ยังไม่พาลงไง เอาพี่งามเกยตื้นแล้วนุ่น
เอ้า
นอนแล้วนั่น
นอนจริงหรือเปล่าแม่
นอน
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
นอนแล้วนั่นตีหูพับพับนอนแล้ว
ครับครับจริงนะ
อ่า
เดี๋ยวก็ไหลลง
เดี๋ยวก็กลิ้งลงมาเหมือนลูกบอลอีกแหละยากแหละ
เบาๆ
พี่งามนอนนะคะทุกคนนู่นเดี๋ยวจะซูมให้ดู นู่นค่ะตีหูพับพับอยู่นู่นน่ะนะ กินแล้วก็นอนสบายแท้พี่งามอ่ะ มวนก็มูแท้วะฝุ่นอยู่ข้างเทิง มีโฮมเนาะเจ้าชายงาม พี่งามอยู่ด้านบนนะคะ แต่ว่าอาเตืออาเตือทำอะไรนี่เฮ้อ อู้อู้ใส่หัวแล้วอู้ อู้ ไปแล้วค่ะฉันเล่นเชือกแล้ว
นอนหลับสบาย
อืมพี่งามนอนกรนเลยวะนั่น
มีที่นอนด้วยเนาะขึ้นไปนอนข้างบนอีก
<laughs> นอนค่ะกินอิ่มก็ขึ้นไปนอน หลับแล้วเออให้เขานอนไปเพราะว่าเขา เคยได้นอนกลางวันดิ
นอนในน้ำหนึ่งได้ป่ะ
อาเตือนี่ว่าสิบ่ได้นอนนี่
อืม อืมอืม
ดูเจวาด บ่ตักน้ำข้างล่างเด้ ตักน้ำหลุม
ใส่ข้างบน
มี ขี้ตมเด้เนาะเล่นอยากเล่นขี้ตม
จะลงวาดไปอย่างนี้
พอดีใช่ไหม โอ้ผุน คุณพ่อขึ้นไปกินหญ้าด้านบนคืนแล้ว มวนเลยติเนาะ อันนี้ผูกได้หลายวันอยู่นี่ ตรงนี้เพราะว่ามีน้ำมีอะไรมีที่ ผูกอยู่ อืม
มีดินให้เล่น มีน้ำให้
แค่มาดูงามตาก็พอนะคะเพราะว่างามตาไม่ได้ผูก กลัวงามตาตกน้ำแต่ว่าน้ำตรงนี้ไม่ลึกนะคะน้องสามารถว่ายไปมาได้อยู่
สบายใจเฉย
อืม ไม่ลึก เหมาะกับการปล่อยงามตาเล่นนะคะตรงนี้ นี่นะคะนี่ เดี๋ยวเขาเล่นเล่นไปเขาก็กินกินไปเขาก็เล่น ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องงามตาพี่งามโชคนะคะ พี่งามนอนกรนแล้ววะละ เอออีหยัง หายอีหยังอยู่ผู้เดียวนี่ฮะ เป็นหยัง โมโหแล้ว โมโหอะไรลูกพี่งามไม่เล่นด้วยเหรอ พี่งามเขานอนเด้สบายเลยเนาะไม่มีคนกวนเขา <laughs> อาเตื้อ พี่งามนอนสบายเลยไม่มีเองเองกวนอ่ะ เออไปแล้ว กลางหูไปพร้อม ไปทางไหน อะ พี่งามหลับแล้วแล้วหนูเมื่อไหร่จะหลับลูก จะไปหาพี่งามบ่อย่าไปปลุกเขาเด้อ เขาสามารถเดินไปหาพี่ชายเขาได้นะคะเพราะว่าเดินถึงกันนะ จะให้ดูพี่งาม นู่นค่ะชายงาม นอนตีหูพับพับพับ ซูมได้อีก นู่นนะคะภาพอาจจะไม่ชัดนะคะเพราะว่าซูม ระยะไกลเนาะ อยู่นู่นค่ะ พี่งามของเขา คุณแม่พาลูกสาวไปกินหญ้าฝั่งนู้นแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้ว เออไปไสกันนั่นไปไสกัน งามตาเอ้ย ใช่จะไปปลุกพี่มาเล่นโบ้นั่น มาเด้อมาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องงามตาด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ หนูจะเป็นพี่งาม น้องสาวกับแม่อยู่ด้านล่าง ส่วนพี่งามก็นอนนะคะ วันนี้ก็ บรรยากาศลมเย็นสบายนะคะ หลังจากที่ เขากินเสร็จเขาก็ขึ้นมานอนนะคะ พี่งาม กินอิ่มก็นอนขึ้นอืดอยู่ตรงนี้ ตีหูพับพับพับ ลมเย็นสบายนะคะ ตรงนี้ ลมลื่นเนาะ ก็จะมีน้ำมีหญ้าแล้วก็ร่มให้นอนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพี่งามโชคน้องงามตาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ เราก็จะลาไปกับภาพน่ารักน่ารักของครอบครัวของเขานะคะ สวัสดีค่ะ เขานอนกลางวันค่ะแม่แม่ ตีหูพับพับพับด้วย นี่ ฝันกลางวันแล้วละสิเนาะได้ตัวไหนก็บอกแม่ด้วยนะ ขอสามตัวตรงๆนะลูกนะ ลมเย็นสบายนะคะ หลังจากที่กินอาหารแล้ว กินน้ำแล้วน้องก็มานอนนะคะ นอนสบายใจเลย ถ้านอนตะมุตะมิมาก บรรยากาศนะคะ อืม หญ้า น้ำ นั่นค่ะ แม่กับ น้องสาวของเขา ส่วนคุณพ่อของเขาอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ นู่น นี่ค่ะ คุณพ่อ เห็นแต่หลัง ให้แม่ กับน้อง มีน้ำมีหญ้าให้ทานนะคะ คือถ้าเขากินกินกินแล้วก็ก็ลงกินน้ำเล่นน้ำ ขึ้นมาเขาก็กินอาหารต่อ เพราะว่าช้างเนี่ยกินอาหารตลอดนะคะ เขาสามารถกินได้ทั้งวันเลยนะคะ ถ้าไม่ง่วงนอนนะนะ ลายแมงวัน ลายแมง มันขึ้นอีก ค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ้ยก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า